สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นจัดงาน อยู่วัดบ้าน ก่อสำราญเด้อจ้ะ วัดสามัคคีธรรมบ้านก่อสำราญ เพิ่นยกอัน เจ้าแม่พันปี อัญเชิญเจ้าแม่พันปีขึ้นจ้ะ พี่น้องบ้านเฮาก็ มากหน้าหลายตาอยู่จ้ะมานี่เพิ่นสิรำถวาย ทำพิธี อัญเชิญเพิ่นขึ้น แล้วพี่น้อง <laughs> คอหวย เข้ามา เบิ่งเด้อจ้ะว่าสิได้ เลขตัวใดตัวดีตัวใดแต่ว่าอันนี้บ่สนับสนุนเด้อจ้ะเพราะว่า ให้เป็นแนวทาง พี่น้องแล้วก็มาเบิ่งวัฒนธรรมบ้านน้อยๆเฮา ว่าพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดพิธีเพิ่น ตามบ้านน้อยล่ะเนาะจ้ะสมบ้านน้อยสมบ้านเฮา เพราะว่า มากหน้าหลายตาอยู่จ้ะ สามัคคีกันดีอยู่ สมเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งอยู่จ้ะนี่ มาเบิ่งด้านนี้ จ้ะหอปู่ตาเฮา ปู่คู่บ้านคู่เมือง ยามเวลาลูกหลานไปเที่ยวกรุงเทพกรุงหยังนี่ก็มาไหว้มา กราบมาไหว้ปู่
โอ้ยแม่กับแม่พูด
อันนี้พ่อนางรำบ่นี่พ่อนางรำ <laughs> อันนี้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อจ้ะนี่นั่งอยู่นี่ อีพ่ออีแม่แม่วัดแม่บ้า เพิ่นมานำกัน
สิได้เจริญรุ่งเรืองหูแก้วตาใสบ่อยู่ค่ำอยู่มืดซั่นก็
ออกมาเบิ่งผู้ใดอยากเบิ่ง กำลังทำพิธี ปู่ตาบ้านเฮา เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างบ่ว่าสิแม่นต้นโพเงินโพทองเด้อจ้ะผู้ใดมีใจ ใส่ศรัทธาก็มาร่วมสร้างร่วมแปลงนำกัน
จังบาทได้หลังแดง
วิดีโอเด้อจ้าเด้อผ่านเบิดเด้อนี่ <laughs> จ้าวิดีโอสิลง YouTube ให้ น้อยๆเฮาชุมชนเข้มแข็งนี่สิ ฮะ อันช่องเคียงนา channel เออช่องเคียงนา channel เขาไปกดติดตามเขาผู้ใดอยากติดตามก็เขาไปเบิ่งเพราะว่าเกี่ยวกับประเพณีบ้านเฮาบัดนี้ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเบิดหั่นล่ะ
ของมาแลนผ่านหมู่
ว่าเฮ็ดจังได
นี่ไม่ชอบ
เออ
เมียเฮียนซะก่อน
เออช่องเคียงนา channel เขาติดตามเขาช่อง YouTube สิเห็นรถดอกบัดนี้บ้านเฮาเฮ็ดอีหยังสิเข้ามาถ่ายเบิดหั่นล่ะลง เคียงนาเคียงนาเคียงนาบ่แม่นเถียงนา <laughs> เออเคียงนาเถียงนามาหลายแล้ว อันนี้มีแต่ผู้งามๆเนาะจ้ะนี่นางรำโอ้ยแต่ผู้งามๆ
เถียงนามันนี่แม่กู
เคียงนา เคียงนาเคียงวัดเฮานี่ล่ะ
เคียงนา channel
โอ้ยย่องจังไดนี่ผู้งามอีหลีบ่พี่น้องนี่เบิ่งดูนี่เออนะ เออทักทาย โอ้ย ดูดิ กำลังทำพิธี
เปิดแง่งตอนนั้นได้ไหมเนี่ย
พี่น้องนางรำ
ภะคะวันตัง
ทำพิธี
เท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
มากหน้าหลายตาหลายคน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สมันตาจักวาเลสุ คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิวาสสังสุนันตุสัพพโมคคัง สักเคกา เทวารับรู้เด้อวันนี้ร่วมใจกันมาทำพิธีบวงสรวงแม่พันชาติ แม่มาอยู่นำปู่นี่ล่ะขอให้ ย่าพันชาติที่มาอยู่นำปู่ ขอให้รับรู้เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเทวดาขออนุโมทนา ขอให้ชาวบ้านกองสำราญจงมีความสุขทุกผู้ทุกคนสา
สาธุ ถ้าเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปกัน พ่อจำพาเฮ็ด แต่มาเบิ่งตัวดีกัน บัดนี้มาเบิ่งนางรำเด้อพี่น้องบัดนี้ รำถวาย ย่าพันชาติ พี่น้องบ้านก่อสำราญเฮาชุมชน ก่อสำราญ บ่ว่าเป็นการเป็นงานเป็น แห่หยังขบวนหยังนี่แม่นทีมนี้เด้อจ้ะ ติดต่อได้ อันนี้ท่านผู้ชม ผู้ชม
เอาหลานชายเขาแจกอั่งเปา
อันนี้แม่นพ่อจำบ้าน
บ้านนี้ อันนี้หลานชายหลาน
พ่อใหญ่บ้าน
อันนี้บักใหญ่ อันนี้แม่เป็นผู้แจก บาดพ่อก็แจกอีกเด้ บัดนี้พ่อแจกแล้วเด้ บาดก็แจกให้ลูกแล้วก็ไปแจกคนงาน ได้ไหม อันนี้บ้านหลังเก่า นี่ลูกไผ่
สวยงามพี่น้อง
ใหญ่กำลัง
บ่ว่าสิเป็นงานในอำเภอ งานในจังหวัด ทีมงานนี่พร้อม ลำวง 20 บาทคือกันเด้อจ้ะ
อันนี้
อัญเชิญย่าพันชาติ เพิ่นอยู่ใต้ดินใต้ล่างมาโดนแล้ว สิเชิญ อัญเชิญเพิ่นขึ้นไว้จ้ะ อยู่ข้างปู่ตาเฮา ปู่ตาบ้านก่อสำราญ
มาโรงงาน โรงงาน อันนี้ละคนนั้นรักษา ยามหยังรักษานอนอยู่ใน บำบัดน้ำเสีย อันนี้ศาลนี่ที่แรกตั้ง พ่อตั้งอันใหญ่ บ่แม่นอันนี้ อันใหญ่นี่มารุ่นนี้ อันนี้ อันนี้ทางวัดที่แรก อยู่หน้าโรงงาน อยู่ในโรงงานเนี่ย อยู่ทางหน้าศาลเขาตั้ง
เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เบิ่งใกล้ๆ นางรำ เขามาเบิ่งเด้อ แม่ผู้ใด <laughs> ลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพฯ ผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งแม่ มาเบิ่งหยัง เข้ามาเบิ่ง แต่ผู้งามๆ จ้ะนี่
ว่า
กำลังทำพิธี
เปิดแง่งตอนนั้นได้ไหมเนี่ย
<laughs> นางรำ
ภะคะวันตัง
ทำพิธี
เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
มากหน้าหลายตาหลายคน
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สะมันตา จักกะวาเลสุ อาคัจฉันตุ เทวะตา สัทธัมมัง มุนิวาสะสัง สุณันตุ สัคคะโมคคะทัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ
กำลังทำพิธียกขึ้นเด้อจ้ะ เจ้าแม่พันชาติ ง่าย ปู่เพิ่นบ่ให้ทับดอก ลุงพลนั่น
พูดกล่องว่าไทยเหรอเด้
โอ้ย อันนี้บ่แม่นลุงพลบ้านกกอกเด้อนี่ อันนี้ลุงพลบ้านปะกอ ลุงพลก่อสำราญ ด้านนี้จ้ะ อย่าฟ้าว ถ้าลูบซะก่อน ถ้าลูบซะก่อน ลูบตั๊ว อัญเชิญขึ้นละเพิ่นก็สิให้ตัวดีตั๊วเนาะ ให้ลูกให้หลานบ้านเฮาตั๊ว ได้เฮ็ดได้สร้างได้ นี่ต่อไปตั๊ว ทาแป้งให้ย่าพันศาสตร์เด้อจ้ะบัดนี้ พ่อจำ พ่อจำบ้านพ่อจาน
หลานขอเด้อ
แถวยังบ่พอแม่
เอามาอีกแม่แถว
แถวอำเภอทุ่งฝนนี่ฮู้จักเพิ่นเบิดเด้อจ้ะนี่ แต่งแก้เสียเคราะห์นี่ฮู้จักเบิด
เห็นแล้ววะเดี๋ยว
จังหวะ
ไปเร็ว
บัดนี้ละบัดย่าสิให้บัดนี้
ย่าเห็นเลยเด้อนั่ง
โอ้ย เลขผู้นั้นน่ะนะ
ใส่
นั่นเด้ นั่นเด้
เรื่องไปสู้กันเด้อ
เด้พี่น้อง
ใส่ล่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ ตัวใดนี่ ตาไผตามันเด้อนี่
ไหนล่ะนี่
อันนี้ เอา
นี่ลีอะ
หั่น
เห็นก็ได้อีหลี
เออ อันนี้มันแล้วแต่บารมีไผบารมี
สงสารก่อนนะ
เนี่ย
เอา ให้ลูกให้หลานเด้อ ค้ำให้คูณได้เฮ็ดได้สร้าง
นี่ของพี่บ่
บ้านเฮา
โอ้ย ออกเบิดแล้ว
โอ้ย ออกแล้วพ่อ
เอาไหม
แป้งเบิดแล้ว
เนาะ แม่นอยู่
ใต้เป็นเทียนใต้ตั้งวันนี้
ครับ เดี๋ยว
เฮี้ยงขึ้นกว่าเก่า ให้สูงขึ้นกว่าเก่า
แป้งมันบ่ขาวเนาะ
เฮี้ยงเหลี่ยมใส
แต่บ่จับเห็นไป
นี่นะ เอาก็ดูใส่ตัวอย่าง
แป้งบ่พอ เห็นบ่ทำ
เห็นบ่นี่ นี่นะ นั่งบาย
จ้ะ
นี่หม่องเพิ่นให้มาเอานี่ เห็นบ่ เบิ่งรุ่นนั่น
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคือจังเลข 3
แต่จังหวะนี่สิ
เลข 3 เลข 5 นี่แหละ
นั่นล่ะ 3 คือ 2
เบิ่งคือกัน บ่เห็นคือกันเด้อ
เห็นบ่
เออ ตาไผตามัน ดวงไผดวงมัน
เห็นบ่
ดวงไผดวงมัน
เอาเบิ่ง
เขาบอกเขา 19
แม่นเห็นว่านี่เด้ นี่เด้ เลขตัวนั้นตัวนั้นก็มันก็บ่เห็นคือเก่า
เขายังลงในโทรศัพท์ว่า
เอาของไผของมันเอา
ดวงไผดวงมัน
ล่าง 97 เขาบอกมันยังบ่ซื้อ
ดวงไผดวงมัน
ดวงบ่สน
เบิ่งได้อพอ เบิ่งหม่องนี้แหน่
เบิ่งอยู่มือก็ได้ว่าพอเดี๋ยวนี้
ท่าน สจ. เห็นตัวใดท่าน สจ.
โอ้ย ให้ชัดๆ เด้อย่าเอ้ย
ผมบ่เห็น
หม่องนี้เด้ หม่องให้ชัด
นี่นะหม่องชัดนะ แต่ว่าหันเบิ่งบ่ทันออกเด้อ
เบิ่งบ่ออกอีกตัวหนึงนะ
นี่นะ ออกมาเลยนี่
ตัวเลขออกไป
352
เพิ่นเห็น 532 บ่
352 ฮะ
532 ว่าซั่น
สองกับหาตัวอยู่นำกันแม่เธอ
เขาก็เลย